โอเค สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็มาเล่น Nurse นะครับ No Perk No Add On นะ มีคนขอนะครับ ก็เดี๋ยวมาลองเล่นดูว่าจะได้หรือเปล่านะ ขออะไรกันก็ไม่รู้ ลำบากนะเนี่ย โอ้ god กุญแจอีกแล้ว ไหวหรือเปล่า โอเค เดี๋ยวไปดูกันในเกมครับผม ด่านลงค่าสันเน่าเหม็นนะครับ ล็อกเครื่องก็ไม่มี ต้องรีบหาคนนะครับ น่าจะเกิดข้าวโพดกันหรือเปล่า เดี๋ยวลองไปเช็คข้าวโพดก่อน เอ๊ะ ไม่มี น่าอยู่บ้านเล็กนะ หนึ่งทีก่อน อยู่กันสองคนเลยนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวไล่นะ ไล่เป็นลอรี่นะครับ เราต้องรีบจับคนแขวน ตายยากไปแล้ว อุ้ย วิ่งยาว คิดว่าจะสวนกลับมาพับไม้นะครับ เมื่อกี้ ฉีกไปแล้ว ได้ไหมเนี่ย อุ้ย คนนี้ไม่มองหลังนะครับ ผมคิดว่าจะสวนออกมานะ ก็เลยบิงดักไปเมื่อกี้ สวย เครื่องนี้มีคนปั่นนะครับ มีคนอยู่ด้วย อยู่ข้างหลัง โอ้ เสร็จไปแล้วหนึ่ง อ๋อ ไอ้เจ๊กนะครับ ตรงนี้ เจ๊กเลี้ยว นี่ดึงไม่ได้ เจ๊กเลี้ยว อุ้ย เฮ้ย ส่องไปวะ ส่องทำไม ไม่ทืบนะ เนิร์ดไม่จำเป็นต้องทืบไม้นะครับ โอเค มีคนรอช่วยเต็มเลย แจกแผลไปก่อน นี่ เดินตีไปเลย ปล่อยลอรี่ไปก่อนนะครับ น่าจะมีแทงหลังเดี๋ยว กลับมาหาคนนี้ นี่ไง มีคนฮิวนะครับ อุ้มไปแขวนก่อน อยู่ตรงนี้นะ เรียบร้อย ไม่กดตายยากด้วย คนละทีนะ จะทำยังไง อุ้ย ลุกเองเหรอ ไม่ ดิ้นฮุกเหรอ มองไม่ทันอะ ปล่อยไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราแขวนเอาแต้มก่อน เดี๋ยวมันจะ-1นะ รูปเกมดีมากแล้ว เนี่ยน่าจะได้อยู่นะครับ เสาตรงนี้ดีมาก เสาใกล้กันมาก เราโซนสบายเลย โซนไปเลยนะครับ ถ้า ได้เซอร์2คนใกล้ๆกันแบบนี้ ใครจะมาช่วยล่ะ นี่มีคนมาแล้ว อุ้ย ตรงนั้นเนียนช่วยนะครับ ไม่ถึง ไล่เจ๊กนะ อุ้ย แล้วบล็อกทางเฉย ตีไม่โดนด้วย เอา อุ้ย อะไรอ่ะ บักเจ๊กมานี่ ดื้อมากนะ ปล่อย2คนไป regroup ก่อนนะ เดี๋ยวเขาก็ต้องมาหาเรานะครับ เพราะว่าเพื่อนเขาอยู่บนเสา2คน อ่ะ นี่ไง หนึ่งทีก่อน คอเด็ด อุ้ย ไม่สวนด้วย ฉีกนะครับ พอแล้วนะ พอแล้ว อย่าไปไล่นะครับ แบบนี้ กลับดีกว่า อยู่กับเสาตรงนู้น2คนนะ เจนลุกเองแล้วนะครับ นี่ไง มันจะมีคนมาช่วยแบบนี้นะครับ ลอรี่อุ้มได้แล้วนะ ก็อุ้มไปแขวนนะครับ เจ๊กก็ตกเฟส2ไปละ ข้างหลังมีคนมานะครับ อีกาบิน ตายยากเร็วไปนิดนึง มีคนช่วยเจ๊กแล้วนะ โอเค ก็เดี๋ยวไปอุ้มคนนี้ครับ เอาแต้มแขวน ได้แขวนฟรีหลายเฟสมาก มีใครจะมาช่วยไหมเอ่ยโซนแล้วนะ เดี๋ยวโซนเอาคนที่จะตายตายไปเลยนะ โอเคตายแล้วนะครับ ไม่มีคนมาช่วยตายฟรีไป1คนนะครับ แบบนี้คุณแจยังไม่น่ากลัวนะครับ เพราะว่าเครื่องไม่เดิน อุ้ยไม่โดน สะบัดไม่ถึงนะเฮ้ยเข้าตู้อ่ะ ตันตู้เหรอ เจน ตันตู้หรือเปล่า เฮ้ยข้างหลังมีคนวิ่งมานะ ตาม นี่แน่ ใส่หูฟังเล่นนะครับ มันจะได้ยินเสียงชัดมาก ตันตู้อีกแล้วเหรอ ฮะ ตันเปล่า ตันเปล่า ไม่ดันจะตกตู้แล้วนะ ท่านแน่ นี่ไงจกตู้เลย กระทืบมานิดนึงนะเอาแต้ม กลัวแต้มไม่บวกนะครับ ไหนๆก็มีโอกาสฟาร์มแล้วก็ฟาร์มนิดนึงนะ โอเคเกมนี้ก็น่าจะ GG แล้วนะครับ น่าจะจบแล้ว สุดยอด โอเคยังได้บวก1นะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ